JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูอาริดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้เรากลับมาพบกันนะคะ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์เช่นเคยค่ะ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ก่อนอื่นค่ะครูดาให้เวลานักเรียนนะคะ ในการไปหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยมาก่อนได้เลยค่ะ หยิบกันมาครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหยิบมาแล้วนะคะ วันนี้ครูดาจะพานักเรียนไปทบทวนในเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่ 13 กร 4 วรรคละ 4 คำจำได้ง่ายค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะตัวชี้วัดกันค่ะ นักเรียนนะคะต้องสามารถแต่งบทร้อยกรองและคำขวัญได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูดาจะให้นักเรียนนะคะ อ่านบทร้อยกรองเรื่องวิชาข้ามากล้ำค่ะ แล้วสังเกตนะคะ รูปแบบคำประพันธ์ของบทนี้กันค่ะ ครูดาจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังนะคะ ส่วนนักเรียนก็อ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านได้เลยค่ะ วิชาหาไว้ได้ใช้ภายหน้า ภาคเพียรศึกษา ปัญญาเพิ่มพูน ความรู้คู่กาย ไม่หายดับสูญ เชิดชูตระกูล ดีแท้แก่ตน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนะคะบทประพันธ์นี้นะคะ สังเกตสิคะว่าบทประพันธ์แต่ละวรรคเป็นยังไงกันเอ่ย ใช่เลยค่ะ บทร้อยกรองข้างต้นนะคะ บทหนึ่งมี 4 วรรคค่ะ วรรคละ 4 คำ คำประพันธ์ประเภทนี้นะคะ เราเรียกกันว่ากร 4ค่ะ เรามาดูนะคะลักษณะของกลอนสี่กันค่ะนักเรียน กลอนสี่นะคะ1บทมี4วรรคค่ะ วรรคละ4คำค่ะ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ากลอนสี่ก็ต้องวรรคละ4คำค่ะ การอ่านแต่ละวรรคนะคะ นักเรียนจะแบ่งเป็น2จังหวะค่ะ จังหวะละ2คำค่ะ เป็นหลักง่ายๆนะคะในการจำนะคะของกลอนสี่ค่ะนักเรียน เรามาดูกันต่อนะคะ นักเรียนกลอนสี่เนี่ยมีข้อบังคับในการสัมผัสนะคะอยู่3แห่งค่ะ คือ1นะคะคำสุดท้ายของวรรคแรกค่ะนักเรียนจะสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2นะคะ คำสุดท้ายนะคะของวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ค่ะ และสุดท้ายนะคะนักเรียนคำสุดท้ายของวรรคที่4สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไปค่ะ เรามาดูแผนผังกลอนสี่กันค่ะนักเรียน เมื่อสักครู่นะคะครูดาได้อธิบายไปแล้วนักเรียนเห็นไหมคะคำสุดท้ายของวรรคแรกค่ะนักเรียนจะสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่4ค่ะจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไปค่ะ เห็นหรือยังเอ่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้านักเรียนนะคะจำหลักนะคะคำสัมผัสนะคะใน กรแต่ละประเภทได้นะคะก็จะทำให้ง่ายต่อการจดจำในการอ่านคำประพันธ์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างกลอนสี่กันค่ะ คุณครูดาจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะแล้วนักเรียนก็อ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านนะคะ ทำดีเพื่อใครเพื่อใจเราสุขผู้อื่นไม่ทุกข์สังคมสุขสันต์ทำดีเพื่อชาติไม่ขาดสักวันถวายองค์ราชันพาราร่มเย็น นักเรียนเห็นไหมคะว่า คำว่าใครนะคะสัมผัสกับคำว่าใจนะคะ แล้วก็คำว่าสุขค่ะสัมผัสกับคำว่าทุกข์นะคะแล้วก็ดูค่ะนักเรียนคำสุดท้ายในวรรคที่4นะคะจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไปค่ะก็คือสันนะคะสัมผัสกับคำว่าวันนั่นเองค่ะ เราจะมาสรุปความรู้นะคะ เรื่องกลสี่กันค่ะ การแต่งกลสี่ผู้แต่งต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ฉันทลักษณ์ให้ถูกต้อง และเลือกใช้คำให้คล้องจองตามฉันทลักษณ์ จะทำให้เกิดความไพเราะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำตายท้ายวรรค เพราะจะทำให้หาคำสัมผัสได้ยากนะคะ และกลก็จะขาดความไพเราะค่ะ นักเรียนมาดูบทถัดไปกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 14 คำขวัญเตือนใจให้ทำความดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนอ่านบทความเรื่องคำขวัญวันเด็ก พร้อมทั้งสังเกตนะคะ ลักษณะของคำขวัญกันค่ะ คุณครูดานะคะ จะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังสำหรับนักเรียนก็อ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านนะคะ คำขวัญวันเด็ก ประเทศไทยได้จัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2498 ทุกๆปี นายกรัฐมนตรีจะมอบคำขวัญแก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ ให้ตระหนักถึงหน้าที่ ซึ่งถือปฏิบัติตั้งแต่พ.ศ. 2499 เป็นต้นมา คำขวัญวันเด็ก ผ่านยุคสมัยมาปีแล้วปีเล่า ล้วนแต่มีความมุ่งหมายสำคัญ เพื่อปลูกฝังและหล่อหลอมเยาวชน ให้เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ต่อสังคมและวัฒนธรรมไทยในสมัยนั้นๆ ดังคำขวัญวันเด็ก ในพ.ศ. 2552 ว่า ฉลาดคิดจิตบริสุทธิ์ จุดประกายฝัน ผูกพันรักสามัคคี เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนนะคะ สังเกตสิคะว่าคำขวัญวันเด็กจะเป็นยังไงคะ ใช่ค่ะ จะมุ่งนะคะปลูกฝังและหล่อหลอมเยาวชนค่ะ เรามาดูลักษณะของคำขวัญกันค่ะ คำขวัญนะคะเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเพื่อให้เป็นสิริมงคล มีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้อง ให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติค่ะ หลักการเขียนคำขวัญนะคะนักเรียนต้องเขียนนะคะเป็นข้อความสั้นๆค่ะ อาจแบ่งเป็นวรรคและมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันค่ะ เพื่อให้เรานะคะสามารถจดจำได้ง่ายและเกิดความไพเราะค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำขวัญกันค่ะนักเรียน สิ้นป่าวันใด เป็นภัยมหันต์ปลูกป่าร่วมกัน สุขสันต์ชาวไทย เห็นไหมคะคำขวัญนนี้เป็นยังไงคะ ให้ข้อคิดค่ะ การสูญสิ้นป่าไม้นะคะ แล้วก็เชิญชวนนะคะ ชักชวนให้เรานะคะ ร่วมกันปลูกป่าค่ะ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมค่ะ เรามาดูคำขวัญกันต่อนะคะนักเรียน วันวานน้ำมี วันนี้น้ำหมด ใช้น้ำไม่ลด อนาคตหมดน้ำ คำขวัญนี้นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำค่ะ เชื่อมโยงนะคะ อดีตกับปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาวะน้ำนะคะ ที่แห้งแล้งนะคะที่เกิดขึ้น และก็เตือนใจค่ะนักเรียนให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ เพื่อให้เรานะคะได้มีน้ำใช้ถึงอนาคตค่ะ เรามาดูคำขวัญต่อไปนะคะ ออกกำลังกายวันละนิด พิชิตโรคภัย คำขวัญนี้นะคะก็เป็นการเชิญชวนค่ะ ให้นักเรียนออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพนะคะ แข็งแรงค่ะ สำหรับคำขวัญต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นภาพใช่ไหมคะ พลังความรัก ความเข้าใจ ช่วยพ้นภัย ยาเสพติด คำขวัญนนี้นะคะก็เป็นการชี้ให้เห็นถึงความรัก ความเข้าใจ และความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ ซึ่งจะเป็นเกราะนะคะ ป้องกันภัยจากสารเสพติดได้ค่ะ สำหรับคำขวัญต่อไปนะคะนักเรียน รักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอนนะคะ เป็นคำขวัญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะนักเรียน บอกนะคะถึงความปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไม่เดือดร้อนเรื่องเอดส์ด้วยนะคะ ปลูกฝังนะคะค่านิยมนะคะของชายหญิงค่ะ ให้มั่นคงซื่อสัตย์นะคะกับคู่ครองของตนเองค่ะ ซึ่งจะขจัดปัญหาโรคเอดส์ได้ค่ะ ครูดานะคะจะสรุปความรู้นะคะ เรื่องคำขวัญให้นักเรียนได้ฟังกันค่ะคำขวัญนะคะเป็นการนำคำมาแต่งขึ้น ให้จดจำได้ง่าย เพื่อเป็นคติเตือนใจ ชี้ให้เห็นถึงสิ่งดีงาม ที่ควรกระทำหรือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ไม่ควรกระทำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องกรสี่และคำขวัญนะคะ ที่วันนี้ครูดาได้นำมาให้นักเรียนได้ทบทวนกันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะครูดาขอฝากการบ้านให้นักเรียนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ แต่งกลสี่ค่ะ ในหัวข้อเรื่องใดก็ได้นะคะ ที่นักเรียนชอบนะคะ แต่งมา1บทนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำขวัญค่ะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากลสี่ นักเรียนแต่งเองโดยที่จะแต่งในหัวข้อเรื่องใดก็ได้ แต่คำขวัญจะต้องแต่ง หัวข้ออะไรคะ สิ่งแวดล้อมค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำใส่ลงสมุดได้เลยค่ะทำเสร็จแล้วอย่าลืมว่ายังไงคะ ใช่เลยค่ะ ต้องถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับมาหาคุณครูประจำชั้นของนักเรียนด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ